ด่วน ฝนหนักจ่อมาอีกแล้ว จากอิทธิพลของพายุลูกใหม่ และอัปเดตแนวโน้มสภาพอากาศล่าสุดตั้งแต่วันนี้ สามถึงสิบหก ตุลาคม รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามข้อมูลทั้งหมดจากคลิปได้เลยครับ สวัสดีวันศุกร์สุดสัปดาห์ที่ สาม ตุลาคมครับ กลับมาอัปเดตแนวโน้มสภาพอากาศกันต่อครับ ช่วงนี้หลายพื้นที่ก็ต้องบอกว่าอากาศค่อนข้างร้อนนะครับ เนื่องจากปริมาณฝนลดลงนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะไม่มีฝน แต่อย่างไรก็ตามครับ ในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงพักฝนชั่วคราวนะครับ ก่อนที่ในช่วงเกือบปลายสัปดาห์นี้ ก็จะมีฝนกลับมาอีกครั้งนะครับ โดยจากการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ครับตั้งแต่วันนี้ สามถึงสิบหก ตุลาคมนะครับ ก็พบว่าในช่วงนี้ครับเป็นช่วงที่ปลายฝนต้นหนาว เป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายฤดูกาลครับ อากาศก็จะมีความแปรปรวนค่อนข้างสูงนะครับ ลมเริ่มมีการเปลี่ยนทิศทางนะครับ แล้วก็การกระจายตัวของฝนก็จะมีไม่สม่ำเสมอเท่าไหร่นะครับ บางวันฝนก็จะเพิ่มขึ้น บางวันฝนก็จะลดลงครับ โดยในช่วงแรกนี้ครับ สามถึงห้า ตุลาคม หลายพื้นที่ยังคงมีฝนน้อยอยู่นะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ ฝนก็ยังคงไม่ได้หมดไปจากประเทศไทยนะครับ ยังคงมีโอกาสเจอฝนได้ในทุกภาคครับ เพียงแต่จะไม่ใช่ฝนชุกฝนหนักเท่านั้น โดยในช่วง สองสาม วันนี้ครับ ฝนก็จะไปเน้นอยู่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลาง แล้วก็บริเวณภาคตะวันออก รวมถึงบริเวณภาคใต้ในบางพื้นที่เป็นส่วนใหญ่ครับ ส่วนบริเวณภาคเหนือตอนบนอีสานตอนบนฝนจะน้อยครับ ก่อนที่ในช่วงต่อมาครับ ตั้งแต่วันที่ ห้าถึงเจ็ด ตุลาคมนี้ ประเทศไทยจะมีฝนกลับมาเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็จะเป็นฝนตกหนักในบางแห่ง ทั้งนี้ครับก็เนื่องมาจากมีหย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่าว่าที่พายุนะครับ ที่มีโอกาสจะพัฒนาไปถึงระดับพายุดีเปรสชันมีการก่อกำเนิดเกิดขึ้นอยู่ทางด้านตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์ครับ อยู่บริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก แล้วก็ทิศทางครับมุ่งมาทางด้านตะวันตก เตรียมลงสู่ทะเลจีนใต้ต่อไปนะครับ แล้วก็คาดว่าพายุลูกนี้ จะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นระดับพายุโซนร้อนได้ครับ เนื่องจากพายุลูกนี้ก็ยังคงอยู่ในทะเลต่อไปครับ มีการสะสมพลังงานไว้เยอะอย่างต่อเนื่อง เป็นพายุลูกใหม่ครับ หลังจากที่พายุบัวลอยสลายตัวไป ก็มาจับตาดูกันต่อไปครับว่าลูกนี้จะได้ชื่อว่าอะไรครับ และก็จากเส้นทางครับย้ำครับว่าไม่ได้เข้าสู่ประเทศไทยครับ ลักษณะคล้ายกับพายุบัวลอยครับก็คือจะอยู่บริเวณพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นบริเวณประเทศจีนตอนใต้หรือว่าทางด้านเวียดนามตอนบนครับ อย่างไรก็ตามครับศูนย์กลางของพายุลูกนี้ไม่ได้เข้าสู่ประเทศไทยครับ เพียงแต่ประเทศไทยนั้นก็จะได้รับอิทธิพลทางอ้อมก็คือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้าปกคลุมไทยด้วยกำลังที่แรงขึ้นครับคล้ายกับลักษณะของอิทธิพลของพายุบัวลอยครับจึงส่งผลทำให้ในช่วงประมาณที่หกเป็นต้นไปครับจนถึงช่วงเวลาวันที่เก้าถึงสิบตุลาคมจะมีฝนได้อย่างต่อเนื่องนะครับแต่ฝนชุกๆหนักๆจะอยู่ในช่วงวันที่หกถึงเจ็ดตุลาคมเป็นหลักครับเน้นสี่ภาคตอนบนของไทยทั้งบริเวณภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกแล้วก็บริเวณภาคอีสานครับ และก็หลังจากนั้นครับตั้งแต่วันที่แปดตุลาคมเป็นต้นไปครับ เริ่มมีสัญญาณของลมเปลี่ยนทิศมากขึ้นนะครับเป็นลมประจำฤดูฝนก็คือลมตะวันออกและก็ลมตะวันออกเฉียงใต้ ในช่วงเช้านะครับพี่น้องอาจจะได้สัมผัสกับอากาศเย็นมากขึ้นตกในช่วงกลางวันมาอากาศก็จะร้อนนะครับ แล้วก็ตกช่วงเย็นมาก็จะมีฝนตั้งเค้าได้ครับ ดังนั้นครับหนึ่งวันก็อาจจะมีสามฤดูกาลพี่น้องก็ต้องเฝ้าระวังในเรื่องของสุขภาพครับ และก็คาดว่าตั้งแต่กลางเดือนเป็นต้นไปนะครับจะเริ่มชัดเจนมากขึ้นนะครับโดยบริเวณภาคเหนือภาคอีสานตอนบนฝนจะลดลงนะครับ และก็ในช่วงเช้าจะได้สัมผัสกับอากาศที่เย็นลงมากขึ้นพร้อมปรับโหมดเข้าสู่ฤดูหนาวต่อไปนะครับก็ต้องติดตามข้อมูลเพื่อเตรียมรับมือต่อไปครับทั้งหมดคือการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ครับ ต่อมามาดูการคาดหมายลักษณะอากาศในทั่วไปจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับตั้งแต่วันนี้ สามถึงแปด ตุลาคมครับโดยในวันนี้ครับ สามถึงห้า ตุลาคม ประเทศไทยนะครับจะมีฝนลดลงแต่ก็ยังคงมีโอกาสเจอฝนฟ้าคะนองได้บางแห่ง เนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังอ่อนนะครับยังคงปกคลุมประเทศไทยทะเลอันดามันและก็บริเวณอ่าวไทยครับในขณะที่ลมตะวันออกและก็ลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมอยู่บริเวณภาคอีสานภาคตะวันออกแล้วก็บริเวณอ่าวไทยครับ สำหรับในช่วงที่ หกถึงแปด ตุลาคมนะครับประเทศไทยจะมีฝนกลับมาเพิ่มขึ้นโดยจะมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งนะครับบริเวณภาคเหนือภาคอีสาน รวมถึงบริเวณภาคตะวันออกครับเนื่องจากร่องมรสุมจะพาดผ่านบริเวณภาคเหนือและก็บริเวณภาคอีสาน ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทางด้านทะเลอันดามันภาคใต้และก็บริเวณอ่าวไทยก็ยังคงมีกำลังอ่อนครับ สำหรับคลื่นลมทางด้านทะเลอันดามันและก็อ่าวไทยก็จะมีกำลังปานกลางครับโดยทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ส่วนบริเวณทะเลอันดามันตอนล่างแล้วก็บริเวณอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรครับ สำหรับหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับที่อยู่บริเวณฟิลิปปินส์นะครับมีแนวโน้มว่าจะเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้และก็เคลื่อนเข้าสู่บริเวณเวียดนามตอนบนในช่วงวันที่ ห้าถึงหก ตุลาคมนี้ จากนั้นก็จะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วนะครับโดยไม่ได้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อประเทศไทยครับ ทั้งหมดก็คือข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับ สำหรับแนวโน้มสภาพอากาศแล้วก็ปริมาณฝนในวันนี้ครับสามตุลาคมครับในวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ฝนยังลดลงอยู่นะครับ ในหลายพื้นที่ครับวันนี้ก็จะไม่มีฝนครับโดยบริเวณภาคเหนือครับวันนี้ส่วนมากก็ลุ้นบริเวณตอนล่างของภาคครับภาคอีสานก็เน้นบริเวณพื้นที่ตอนบนและด้านตะวันตกของภาค ภาคกลางครับวันนี้ฝนน้อยลงครับ ภาคตะวันออกครับวันนี้ฝนก็ไม่มากนะครับมีโอกาสเจอได้เล็กน้อยบางพื้นที่ส่วนบริเวณภาคใต้ครับวันนี้ก็ยังคงมีลุ้นได้ทั้งสองฝั่ง ลักษณะของฝนก็ไม่ชุกมากเท่าไหร่ครับมาติดตามรายละเอียดตามภูมิภาคกันเลยครับ เริ่มจากทางภาคเหนือครับในวันนี้บริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองได้ครับอยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่มีลุ้นครับบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนตากสุโขทัยกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกแล้วก็เพชรบูรณ์นะครับโดยอุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสลมจะแปรปรวนพัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางภาคอีสานครับ ในวันนี้บริเวณภาคอีสานก็มีโอกาสเจอฝนฟ้าคะนองได้อยู่ที่ประมาณร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากครับมีลุ้นทางจังหวัดบึงกาฬสกลนครหนองคายอุดรธานี เลยหนองบัวลำพู ขอนแก่นชัยภูมินครราชสีมายโสธรร้อยเอ็ดนะครับ แต่ปริมาณของฝนก็ไม่ชุกไม่หนักครับมีโอกาสลุ้นได้บางแห่งอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางภาคกลางครับในวันนี้บริเวณภาคกลางก็มีโอกาสเจอฝนฟ้าคะนองได้อยู่ที่ประมาณร้อยละสามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ มีโอกาสลุ้นได้บางแห่งครับบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีกาญจนบุรีราชบุรี รวมทั้งกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลในบางพื้นที่ครับ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมจะแปรปรวนพัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางภาคตะวันออกครับ ในวันนี้บริเวณภาคตะวันออกก็จะมีฝนฟ้าคะนองได้ครับอยู่ที่ประมาณร้อยละสามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ วันนี้ฝนก็จะค่อนข้างน้อยครับมีลุ้นได้แต่บริเวณจังหวัดระยองจันทบุรีและก็ตราดครับโดยอุณหภูมิสูงสุดในวันนี้ครับ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรครับ ลงไปทางภาคใต้ครับสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกในวันนี้ครับจะมีฝนฟ้าคะนองได้อยู่ที่ประมาณร้อยละสามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ครับ ส่วนมากจะมีลุ้นบริเวณจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช พัทลุงปัตตานียะลาและก็นราธิวาสครับ สำหรับอุณหภูมิสูงสุดในวันนี้ครับ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสลมจะแปรปรวนพัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรครับ และก็สุดท้ายทางภาคใต้ด้านตะวันตกครับวันนี้ก็มีโอกาสเจอฝนฟ้าคะนองได้ อยู่ที่ประมาณร้อยละสามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากครับวันนี้ก็ลุ้นตั้งแต่บริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่แล้วก็ตรังครับ โดยอุณหภูมิสูงสุดครับ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตร ส่วนตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไปนะครับลมตะวันตกเฉียงใต้ จะพัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูง หนึ่งถึงสอง เมตรครับหากเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลทุกวันทันทุกเหตุการณ์กับเช็คก่อนร้อนฝนนะครับสวัสดีครับ